พาคุณผู้ชมไปที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้าง จะพาไปที่พัทยา เขากำลังจะมีงานใหญ่ฮะ
อื ม
เป็นเทศกาลภาพยนตร์เมืองพัทยา
ค่ะ
หรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Pattaya Film Festival ครั้งที่ สอง ครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ฮะ โดยเทศกาลภาพยนตร์เมืองพัทยาครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ สอง ครับ เป็นความร่วมมือของเมืองพัทยาเอง ภายในงานนี้ฮะต้องบอกว่ามีกิจกรรมมากมายหลากหลายเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ น่าสนใจมาก ๆ นะคะ ซึ่งผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเราได้เป็นอย่างดีนะคะ ท่านเป็นผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษเมืองพัทยาและพื้นที่เชื่อมโยงค่ะ คุณกฤษภูมิสุวรรณค่ะ อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณบอลคุณนุ่นครับ ผมกฤษครับผม
สวัสดีนะครับ เอาละฮะเรื่องราวของ Pattaya Film Festival ต้องบอกว่างานนี้หลายๆคนอยากจะไปมากๆเลย ที่ไปที่มาของการจัดงานใหญ่ในครั้งนี้ก่อนครับ คุณกฤษครับเป็นยังไงฮะ
ครับครับต้องขออนุญาตนำเรียนนิดนึงอะฮะเนื่องจากมีมติครม.ฮะสั่งการให้ทางเมืองพัทยาเนี่ย นำเรื่องนำอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเมืองนะฮะโดยที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
และก็อปทในฐานะหน่วยงานที่พัฒนาพื้นที่พิเศษเมืองพัทยาด้านการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ เราก็เลยมาร่วมกันจะทำแผนการพัฒนาครับโดยหยิบเกณฑ์เกณฑ์หนึ่งฮะเป็นเกณฑ์เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ ด้าน ภาพยนตร์นะฮะของยูเนสโก เข้ามาดูว่าเกณฑ์ในการจะพัฒนาเมืองสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยหรือว่าเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านภาพยนตร์เนี่ยต้องดำเนินการอย่างไรบ้างหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีกระบวนการเรื่องการสร้างการรับรู้ครับว่าทำยังไงให้เมืองเป็นที่รับรู้ว่าเมืองเนี้ย เป็นเมืองเข้าสู่ด้านภาพยนตร์นะฮะซึ่งเป็นที่มาของการจัดงานของเราครับร่วมกับหน่วยงานต่างๆครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะขออนุญาตนำเรียนครับครั้งที่แล้วเรา
อืม
อืม
ค่ะ
จัดไปเมื่อปีที่แล้วครั้งนี้ปีที่สองเมืองพัทยาจัดยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วอีกครับมีกิจกรรมมากมายภายในงานเลยครับผม
อืม
ค่ะผล
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่เราอยากจัดงานเนี่ยอยากจะให้ประชาชนในพื้นที่รวมถึงเยาวชนเนี่ยได้มีโอกาสเข้าร่วมในกิจกรรมด้านภาพยนตร์ของเมืองพัทยาเนี่ยครับก็เลยเป็นที่มาในการจัดงานครั้งนี้ครับผม
ค่ะ
อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองสำหรับผลตอบรับของการจัดงานครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วเป็นอย่างไรคะ ครั้งนี้ถึงได้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอะค่ะ
ปีที่แล้วผลตอบรับดีมากครับมีผู้เข้าร่วมทั้งประชาชนทั้งผู้ที่สนใจในเรื่องภาพยนตร์เนี่ยเข้าร่วมกันพอสมควรเลยปีนี้เนี่ยเราก็เลยขยายวงกว้างมากขึ้นจัดกิจกรรมมากขึ้นและอยากจะให้เกิดการเข้าถึงมากขึ้นนะต้องขออนุญาตนำเรียนนะเราไม่ได้จัดงานเพื่อฉายหนังอย่างเดียวนะ
อืม อืม
เรามีกิจกรรมอื่นๆด้วยกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยกิจกรรมการเสวนาด้วยกิจกรรมการดึงเยาวชนในพื้นที่เข้ามาร่วมด้วยการพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในประเทศไทยโดยปักหมุดที่เมืองพัทยาเนี่ยให้เป็นแหล่งในการดำเนินการด้วยครับผม
อืมนี่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเข้าไปสู่รายละเอียดเรื่องของกิจกรรมนะฮะภายในงาน
ค่ะ
Pattaya Film Festival สองพันยี่สิบสี่ กันบ้างดีกว่าว่าภายในงานนี้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจเผื่อว่าคุณผู้ชมดูอยู่จะได้ไปร่วมงานกันครับท่านครับ
ครับแน่นอนครับชื่องานคือ Pattaya Film Festival นะครับเราจัดวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมครับสิ่งที่ต้องมีในงานแน่นอนนะเรื่องการฉายภาพยนตร์เรามีภาพยนตร์ทั้งไทยและนานาชาตินะฮะกว่า ยี่สิบ เรื่องนะฮะฉายทั้ง
อืม
ในโรงหนังในเมืองพัทยารวมไปถึงบรรยากาศหนังกลางแปลงด้วยเราฉายที่
อืม
ลานกิจกรรมสวนสาธารณะลานโพที่นาเกลือจะเป็นบรรยากาศหนังกลางแปลงครับแล้วเราก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปครับร่วมกับผู้เชี่ยวชาญในสาขาภาพยนตร์นะครับสำหรับ
อืม
มืออาชีพทั้งสมัครเล่นรวมไปถึงเยาวชนผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมได้นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมร่วมรับฟังประสบการณ์ตรงครับจากผู้ที่คร่ำหวอดในวงการภาพยนตร์นะอันนี้เป็นนักสร้างหนังมืออาชีพเลยจะมีกิจกรรม talk ให้เห็นเรื่องกระบวนการการสร้างภาพยนตร์ต้องมีการดำเนินการอย่างไรบ้างการเลือก location การขับเคลื่อนรวมไปถึงเรื่องอะไรการธุรกิจทางด้านภาพยนตร์ต้องดำเนินการยังไงบ้างนะครับ
อืม
ส่วนสำหรับเยาวชนฮะเรามีกิจกรรมชื่อว่าโรงหนังโรงเรียนครับอันนี้เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมการดูภาพยนตร์ให้กับเยาวชนในเมืองพัทยาแน่นอนฮะเราอยากเป็นเมืองภาพยนตร์เนี่ยคนในเมืองต้องดูหนังเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีกิจกรรมหนังโรงเรียนนี่แหละครับเป็นกิจกรรม
อืม
รวมไปถึงการสร้างเครือข่ายครับกับผู้สร้างภาพยนตร์อิสระทั่วประเทศภายใต้ชื่อว่า Micro Cinema ครับอันนี้เราจะเชิญนักสร้างหนังอิสระจากทั่วประเทศเข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายกันนะครับ
อืม
แล้วก็กิจกรรม Documentary Pitch ครับเป็นการเวิร์กช็อป ในเรื่องการจัดทำผลิตภาพยนตร์สารคดีฮะตั้งแต่การพัฒนาโครงการเลย ขั้นตอนการผลิตกระบวนการการผลิตทั้งก่อนและหลังการผลิตต้องทำยังไงบ้างนะ
อืม
รวมไปถึงเรื่องปลายน้ำหรือเรื่องการจัดหาแหล่งทุนการนำไปฉายก็มีประสบการณ์ด้านภาพยนตร์สารคดีและผู้เชี่ยวชาญในระดับสากลนะฮะ มาให้ความรู้ในเรื่องนี้ครับผมครับอันนี้เป็นกิจกรรมหลักๆที่อยู่ภายใต้งานวันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็คือเพื่อผลักดันให้ในส่วนของเมืองพัทยาเนี่ยกลายเป็น City of Film ตามนโยบายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกใช่ไหมคะ ซึ่งในกระบวนการนี้เห็นท่านบอกว่าเป็นในเรื่องของการสร้างการรับรู้ แต่ว่าในกระบวนการของการจะเป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกจริงๆแล้วต้องมีอะไรบ้างอะคะ
อืม
ก็ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นนะฮะเมืองสร้างสรรค์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีเจ็ดสาขาด้วยกันทั้งด้านดนตรีด้านออกแบบด้านวรรณกรรมด้านอาหารด้าน media art ด้านหัตถกรรมศิลปะพื้นบ้านรวมไปถึงด้านภาพยนตร์ครับ
อืม
ทางรปทเองเนี่ยเราก็ได้ร่วมกับทางเมืองพัทยาและก็กระทรวงวัฒนธรรม ศึกษาก่อนว่าเมืองพัทยาเนี่ยความโดดเด่นหรือความเป็นไปได้จะอยู่ในสาขาไหนบ้างก็มาอยู่ที่สาขาด้านภาพยนตร์เนี่ยฮะแล้วก็หยิบเรื่องเนี้ยมาเป็นอะไรมาเป็นเกณฑ์ในเบื้องต้นว่าการขับเคลื่อนเมืองพัทยาไปสู่เมืองสร้างสรรค์ด้านภาพยนตร์เนี่ยต้องดำเนินการอะไรบ้างฮะต้องขออนุญาตนำเรียนจริงๆเรื่องนี้ไม่ซับซ้อนเลยนะตรงไปตรงมายูเนสโกมองว่า
อืม อืม
เรื่องความเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเมืองให้ดีขึ้น
อืม
โดยเอาอัตลักษณ์เอาการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนมาร่วมกันพัฒนาเมืองเหมือนที่ผมนำเรียนไปตอนต้นเราก็เลยพยายามจะย้ำว่า ผู้ที่จะมาร่วมการขับเคลื่อนในเรื่องนี้หรือผลักดันเรื่องนี้จริงๆก็ต้องเป็นประชาชนในพื้นที่นี่แหละ
อืม
เป็นสำคัญในการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นอะไรนักธุรกิจท้องถิ่นผู้ประกอบการท้องถิ่น เยาวชนท้องถิ่นส่วนหน่วยงานภาครัฐอย่างอปทหรือเมืองพัทยาเองเนี่ยจะเป็นหน่วยงานในการสนับสนุนให้มันเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นสุดท้ายแล้ว ประโยชน์ปลายทางเนี่ยจะต้องตกไปอยู่กับชุมชนท้องถิ่นนะครับเป็นหลักเกณฑ์ของยูเนสโกในการพัฒนาเมืองที่ใช้เรื่องความคิดสร้างสรรค์เป็นเครื่องมือในการสร้างการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมพื้นที่ครับผม
อืม นี่นะฮะเราก็จะทราบแล้วว่าเมืองพัทยาเนี่ยเขาก็ต้องมีการผลักดันเป็น
อืม ค่ะ
City of Film
อา ค่ะ
หรือว่าเมืองแห่งภาพยนตร์นั่นเอง ประโยชน์กันบ้างดีกว่า ประโยชน์หลักๆเลยของการจัดงานในครั้งนี้ครับ ท่านท่านคิดว่าคุณผู้ชมคนที่ไปเที่ยวงานจะได้รับประโยชน์อะไรจากงานในครั้งนี้บ้างครับ
ลำดับแรกเลยครับถือว่า อาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านโดยตรงนะอันดับแรกขอบอกว่าเป็นประโยชน์ต่อเมืองพัทยาก่อนนั่นคือการสร้างบรรยากาศของเมืองพัทยา
อืม
ให้เป็นเมืองด้านภาพยนตร์
อืม
ให้เกิดการรับรู้ว่าเมืองพัทยาเนี่ยเราจะมาผลักดันไปสู่เครือข่ายของเมืองสรรด้านภาพยนตร์นะส่วนประโยชน์ที่เกิดจากตัวท่านเข้ามาแน่นอนฮะเรื่องความบันเทิงเกิดขึ้นแน่นอนท่านจะได้รับชมภาพยนตร์ท่านจะได้สาระความรู้
ค่ะ
จากกิจกรรมต่างๆที่ผ่านกระบวนการในการดำเนินการในงาน รวมไปถึงท่านจะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนให้เมืองพัทยา ไปสู่ความเป็นอุตสาหกรรมเมืองภาพยนตร์ครับอันนี้จะได้ทั้งสาระทั้งความบันเทิงเลยสำหรับร่วมงานสุดท้ายแล้วประชาชนจะได้อะไรอันนี้ขออนุญาตนำเรียนกันตรงๆก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นในเมือง
อืม อืม
อืม
อืม
พัทยามีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมีการจับจ่ายใช้สอยแล้วเราเชื่อว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพทั้งนั้นเลยเพราะมีความสนใจ
อืม
ในเรื่องนักภาพยนตร์ซึ่งเป็นเรื่องเชิงสร้างสรรค์นะครับผม
อืม ค่ะ
อืม
จากที่ฟังมาก็เรียกว่าเป็นการดึงอัตลักษณ์เนาะดึงอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ออกมาด้วยดึงศักยภาพของในพื้นที่เอง
นักท่องเที่ยวอืม
อันนี้ก็น่าจะสอดคล้องกับเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ อยู่ไหมคะ ใน ในมุมใน
ใช่เรื่องภาพยนตร์เนาะ
ค่ะ ในมุมมองของคุณกฤษเป็นยังไงบ้างคะ กับเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์ กับในเรื่องของเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกอะค่ะ
จริงๆเป็นเรื่องเป็นเรื่องเดียวแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลยครับ เพราะว่าเราดึงอัตลักษณ์ของในแต่ละพื้นที่เนี่ยนำเสนอออกมาให้สาธารณะได้รับรู้และก็เกิดการติดตามเกิดการอยากจะเข้าไปร่วมในการมีประสบการณ์ในเรื่องเหล่านั้นอย่างเมืองภาพยนตร์ของพัทยาเนี่ยครับเราก็มองไว้อยู่หลายประเด็นที่จะนำขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิถีชีวิต
เออ
อืม
เรื่องอะไรฮะเรื่องทัศนียภาพเรื่อง location ต่างๆหรือกระทั่งเรื่องอาหาร เรื่องกิจกรรมวัฒนธรรมต่างเราสามารถสอดแทรก
อืม
ผ่านภาพยนตร์ซึ่งเป็นเครื่องมือในการนำไปสู่สายตาชาวโลกได้ครับ
อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เลยเนาะ
ค่ะ
ภาพยนตร์เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปกันใครที่ชื่นชอบนะฮะให้ย้ำอีกครั้งดีกว่าว่าไฮไลท์ของงานไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวตามธีมภาพยนตร์ที่ฉายเอ๊ะมีธีมของหนังเรื่องอะไร และเราจะต้องแต่งตัวยังไงให้เข้าธีม
อา หรือพอจะแย้ม ๆ ได้ไหมว่า เอ๊ะมีภาพยนตร์เรื่องไหนที่ไปฉายบ้าง
ใช่เราจะได้เตรียมชุดถูกอ่ารวมถึงกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็การเสวนาจากผู้กำกับชื่อดังจากต่างประเทศมีใครอย่างไรกันบ้างอะครับ
ครับเริ่มจากการฉายภาพยนตร์ตำนานสี่เรื่องของประเทศไทยนะครับมีเรื่องโรงแรมนรกเนี่ย
อืม โอ้
สร้างในปี สองพันห้าร้อย นะฮะเป็นหนังคลาสสิกของไทยนะฮะ
โอ้ สองพันห้า
อืมสองพัน
เรื่องรัก
ร้อย
ห้าร้อย ครับ
นักน้อยนิดมหาศาลครับอันนี้เป็นหนังในเชิงหนังนอกกระแสหน่อยเป็นหนังอินดี้หน่อยนะฮะ
ค่ะ
อืม
หนังเรื่องทรชนคนสวยสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วก็
อืม
อืม
สมศรีสี่สองสองอา
อืม
สร้างเมื่อปี สองพันสามสิบห้า เนี่ยอันนี้เป็นหนังตำนานหนังไทยสี่เรื่องเนี่ยที่จะจัดฉายในงานนะฮะ
อืม
แล้วเราจะมีกิจกรรมที่ชื่อว่า International Competition นะครับเป็นการคัดสรรภาพยนตร์คุณภาพเนี่ยที่มีเนื้อหาที่ความน่าสนใจโดยผู้กำกับหน้าใหม่ย้ำว่าเป็นผู้กำกับหน้า
ค่ะ
หน้าใหม่
ใหม่นะฮะเพื่อประกวดชิงรางวัลกันนะครับผมอยู่ในงานด้วย
ครับ อืม
แล้วก็จะมีการคัดสรรภาพยนตร์ฮะที่สร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยภายใต้กิจกรรมชื่อพาโนรามาเนี่ยฮะรวมถึงหนังคลาสสิกต่างๆนะฮะเมื่อจัดฉายในผมย้ำย้ำนะเราจัดฉายกันอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเรื่องในโรง
ครับ
อืม
ภาพยนตร์เมืองพัทยารวมไปถึงอ่ะ หนังกลางแปลงที่ลานโพนาเกลือด้วยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเสวนาอันนี้อยากจะเชิญชวนมากๆนะฮะในโอกาสที่เราจะนำมาผู้กำกับนักสร้างหนังทั้งไทยและเทศเนี่ยที่มีชื่อเสียงความสามารถเนี่ยเข้ามารวมตัวกันเนี่ยถือว่าเราไม่ได้จัดกิจกรรมอย่างนี้บ่อยครั้งนักนะฮะก็จะมีการเสวนาแบบ
อืม อืม
insight ครับกับผู้กำกับนักแสดงฮะเรื่องเธอ Forecast นะคุณวสุเทพนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีพี่เอกธเนศวรากุลเคราะห์ด้วยนักแสดง
อืมค่ะ
อืม
ชื่อเสียงโด่งดัง
ชื่อดัง อืม
มาร่วมในการกิจกรรมเสวนาด้วยนะครับแล้วมีคุณอนุชานายกสมาคมผู้กำกับไทยเข้ามาร่วมด้วยนะครับ รวมไปถึงในภาควิชาการนะฮะเรามีการเสวนาหัวข้อพิเศษเรื่อง City and Film นะฮะอันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน professor อดัมนีครับกับคุณอาซาโกะ ฟูจิโอกะนะครับ เป็นระดับนานาชาติเนี่ยเข้ามาร่วมในการเสวนาว่าการใช้ภาพยนตร์ในการพัฒนาเมืองเนี่ยจะทำอย่างไรบ้างอันนี้เรามีตัวอย่างจากเมืองที่เขาได้รับความสำเร็จในเรื่องนี้มาแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ทีนี้ก็มาถึงผู้กำกับที่เป็นคนพัทยาครับเป็นเด็กจากเมืองพัทยาเลยครับคุณ
อืม
ค่ะ
อัตตา เหวดีนะครับผู้กำกับเรื่องเพื่อนไม่สนิทนะฮะก็จะมาพูดถึงเลยว่าด้วยชีวิตตั้งแต่วัยเด็กพัทยาสุดท้ายเข้าไปสู่วงการภาพยนตร์ได้อย่างไรภายใต้ชื่องานว่า
อ๋อ
Talk with อัตตานะครับ
อืม
แล้วก็จะมีผู้กำกับชาวมาเลเซียฮะที่มีผลงานระดับ เมืองคานที่ฝรั่งเศสรับรางวัล ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากสัปดาห์นักวิจารณ์เลยนะฮะเป็นกิจกรรม master class คุณอัมเบนด้าเนวิลนะครับผม อันนี้ก็อยากจะให้เข้ามาร่วมรับชมรับฟังกันนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปในระดับตัวเยาวชนนะฮะอย่างเช่นมองหนังผ่านกล้องโดยคุณพุทธิพงษ์ลุนเพ็งนะฮะจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยกองถ่ายเปิดพื้นที่คนเรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพกันว่าทำอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นผู้ที่สนใจเรื่องการผลิตภาพยนตร์การสร้างภาพยนตร์เนี่ยเข้ามาร่วมกันได้นะครับแล้วก็มีเวิร์กช็อปกับนักเรียนในโรงเรียนผมเรียนไปแล้วเรื่องวัฒนธรรมการภาพยนตร์ในโรงหนังโรงเรียนนะฮะอันนี้เป็นกิจกรรมไฮไลท์ตลอดระยะเวลาห้าวันเลยยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าที่จัดกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆในเมืองพัทยาครับผม
อืม
อืมจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆ
อืม
ทีนี้ท่านผู้ชมสนใจและอยากจะไปร่วมงานแล้ว แต่ว่าในเรื่องของการจัดกระจายตามพื้นที่ต่างๆท่านผู้ชมสามารถจะเข้าไปดูได้ที่ไหนไหมคะว่าเอองานนี้จัดตรงไหนค่ะ
อืม พิกัดอยู่ตรงไหนใช่ไหมอา ครับ
ครับสามารถเข้าไปดูในเพจ Pattaya Film Festival ได้ครับก็จะกิจกรรมจะจัดที่โรงหนังพัทยานะไม่ว่าเป็น เอส เอฟ Cinema Major Cineplex
อืม
แล้วก็มีศูนย์ประชุมมหาไถ่พัทยาด้วยนะครับแล้วก็ตัวลานสาธารณะ ตลาดนาเกลือลานสาธารณะลานโพฮะและก็โรงเรียนเมืองพัทยาอันนี้ครับสามารถเข้าไปติดตามได้ในเพจตัว Pattaya Film Festival นี่แหละครับผม
นี่นะฮะ
อยากจะให้มากันเยอะๆเพราะอย่างน้อยให้เกิดเห็นภาพ
อืม
บรรยากาศของความเป็นเมืองภาพยนตร์ในเมืองพัทยาถือว่าเป็นการมาให้กำลังใจเมืองพัทยาด้วย
ค่ะ เห็นว่านอกจากเรื่องนี้จะเป็นการผลักดันให้พัทยาเนี่ยกลายเป็นเมืองของภาพยนตร์ กลายเป็นเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโก
อืม
ยังมีในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นการพัฒนาแบบยั่งยืนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมคืออปทเราเนี่ยเราเราเป็นหน่วยประสานส่งเสริมสนับสนุนนะเราเป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับผมเราต้องเรียนว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของพื้นที่เหมือนกับเมืองพัทยาซึ่งเขามีพื้นที่ดูแลของเขาแล้วเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของภารกิจเหมือนกับหน่วยงานภารกิจต่างๆแต่เรามีหน้าที่ทำแผนขึ้นมาแผนหนึ่งเพื่อให้หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนสถาบันการศึกษาชุมชนมาร่วมกันขับเคลื่อนแผนเนี่ยแต่เราหยิบเกณฑ์มาตรฐานตัวหนึ่งฮะเข้ามาใช้ฮะชื่อเกณฑ์การท่องเที่ยว
อืม อืม
ยั่งยืนโลก
อืม
ซึ่งเกณฑ์ตัวนี้แหละเป็นเกณฑ์ที่ล้อมาจากตัว
อืม
เอส ดี จี หรือว่าเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน สิบเจ็ด ด้านของของ ยู เอ็น เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นกรอบในการพัฒนาของเราเลยซึ่งสั้นนิดเดียวฮะเราดูในด้านสี่ด้านคือการบริหารจัดการพื้นที่ทำไงให้แหล่งท่องเที่ยวนั้นนะสามารถพัฒนาไปอย่างมีระบบมีศักยภาพนะครับ โดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทางลบไม่ส่งผลกระทบต่อวัฒนธรรมในทางลบแล้วก็ส่งเสริมในทางบวกทางด้านเศรษฐกิจอันนี้เป็นเกณฑ์ที่อปทเราหยิบมาใช้ในการพัฒนาพื้นที่โดยมีแผนอยู่หนึ่งแผนที่ผมนำเรียนตอนต้นนะเป็นอะไรโรดแมพในการดำเนินงานร่วมกันสู่เป้าหมายครับ
อืม นี่นะครับ ช่วงท้ายแล้วครับ คุณกฤษเชิญชวนคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการมาเที่ยวงาน Pattaya Film Festival สองพันยี่สิบสี่ ที่พัทยากันครับ เชิญเลยครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับก็ขอบพระคุณทางรายการด้วยนะฮะที่กรุณาให้เกียรติอปทเข้ามาได้ให้ข้อมูลในวันนี้นะฮะและอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ช่วยกันไปให้กำลังใจเมืองพัทยา
อืม
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปที่จะทำได้ถ้ามีการเริ่มต้นที่ดีมีการสร้างบรรยากาศเมืองที่ดีมีการพัฒนาเมืองที่ดีมีส่วนร่วมของประชาชนทั่วไปที่ดีเนี่ยผมคิดว่าการผลักดันเมืองพัทยาเนี่ยไม่ไม่น่าจะยากเกินความสามารถที่เราจะทำกันและตัวเทศกาลหนังพัทยาเนี่ยหรือพัทยา Film Festival ครั้งนี้ครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อให้เห็นว่าเมืองพัทยาเนี่ยเราก้าวสู่ความเป็น เมืองอุตสาหกรรมด้านภาพยนตร์ละเราจะมีกระบวนการต่างๆทำนะครับขอเชิญทุกท่านไปร่วมเพื่อความบันเทิงสาระที่เกิดขึ้นและไปร่วมให้กำลังใจเมืองพัทยาด้วยกันครับ
นี่นะครับ ต้องขอบคุณนะฮะคุณกฤษภูมิสุวรรณครับ
ค่ะ
ผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษเมืองพัทยาและพื้นที่เชื่อมโยงนะฮะกับกิจกรรมดีๆครับ Pattaya Film Festival สองพันยี่สิบสี่ ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณรายการอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะโอ้โฮ
ครับ
อืม
ฟังแบบนี้อยากไปนะ คือนอกจากทะเลสวย อาหารทะเลอร่อยแล้ว
อืม
ยังมีภาพยนตร์มาให้เราได้เพลิดเพลินอิ่มเอมกันแบบอิ่มแบบจุก ๆ เลยนะคะพี่บอล
ใช่ และใครที่ชื่นชอบนะ น้องๆที่เรียนด้านนิเทศศาสตร์ด้วยนะ
ค่ะ อา
น่าสนใจมากเลย เขาไปดูแบบเรื่องราวของการทำหนัง
อืม
เริ่มต้นการผลิตเป็นยังไง การถ่ายทำอะไรต่างๆ เขามีการเสวนาที่น่าสนใจด้วย
ค่ะ คือมามาฟังจากคนที่มีประสบการณ์จริง
ได้ประโยชน์
ๆ แล้วคือจากต่างประเทศด้วยนะคะและที่สำคัญภาพยนตร์ที่นำมาฉายคือมีจากหลากหลายประเทศขณะที่ภาพยนตร์ในประเทศไทยเองหลายเรื่องเลยพี่บอล
อืม ครับ
ฉายตั้งแต่เรายังไม่เกิดอะ
ใช่ โอ้โห
<chuckles>
ปี สอง พันห้าร้อย ใช่ไหมฮะ
เออเจ็ดหกสิบเจ็ดปีแล้ว
หกสิบเจ็ดปี สมศรี สี่สองสองอาร์
อันนี้ทันทันขวบขวบสองขวบ
ทันนะ คุณแหม่มจินตลาถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหุ่นยนต์ทันเหมือนกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
นะฮะก็เป็นหนังในตำนานที่ต้องบอกว่าไปชมกันในภาพยนตร์ที่ต้องบอกว่าหลายๆคนประทับใจแล้วก็อยู่ในความทรงจำด้วยมีการจัดเสวนาอย่างที่บอกไปจากผู้กำกับต่างประเทศด้วยแล้วก็มี
ค่ะ เออ ค่ะ
master class นะฮะจากผู้กำกับโปรตุเกสและก็มาเลเซียด้วยเพราะฉะนั้นก็ใครชื่นชอบหนัง
ค่ะ
ไปงานนี้กันได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนอืม
ใช่ เป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ ที่จะได้รับชมภาพยนตร์คุณภาพและในบรรยากาศที่เชื่อว่าต้องดีมาก
ครับ
ๆ นี่ อันนี้คือสนใจขนาดเข้าไปดูเฟซ
เห็นไหม
Facebook ตามที่ ตามที่
คุณคุณแหม่มจินตลาจริงๆเห็นไหมเมื่อกี้จำ
ใช่ใช่ใช่
สมัยพี่บอลเด็กๆอ่ะ
<chuckles>
เป็นหุ่นยนต์แล้วโด่งดังมากๆเลยนะฮะก็ไปติดตามชมกันนะฮะกับ่
ค่ะ ใช
Pattaya Film Festival สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ